สำหรับอาตมาก็ระยะนี้มีการสังเกตความรู้สึกอยู่เรื่อยๆการทำกรรมฐานก็มีแต่ว่าบางทีก็สังเกตมันจะสังเกตทันอยู่เรื่อย ก็เบาขึ้น แล้วก็ตอนที่ไปอบตอนที่ไปนึ่งตัวก็รู้สึกว่าการสังเกตทำงานได้ดีขณะไปอย่างนั้นนะโยมอาจารย์ คือมันจะปกติของมันไปเลยธรรมดาเพราะว่าธรรมดานี่วันแรกๆไปเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะหวง มันจะปฏิเสธอารมณ์ภายนอกไงจะ ก็มีอาการมึนตึงนิดหน่อยพอระยะ วันที่สองที่สามเนี่ยก็เริ่มจะ คือ สังเกตอารมณ์ไงแต่พอวันที่สองที่สามเนี่ยจะสังเกตก็เลยปล่อยก็ธรรมดาแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรติดมานะ มันเหมือนกับมันผ่านไปอย่างนั้น ก็จำเป็นเหมือนกัน ก็ดีขึ้นแล้วมันเบาขึ้น เบาแล้วก็เป็น
ไม่มี
คือมันมีแรงมาบ้างก็หยุดทันทีเห็นอาการเขา
ค่ะ
พอไปจอตรงนี้ ก็หยุดไป ก็เริ่มน้อยลงน้อยลง
ค่ะถ้าเราปล่อยไปเพลิดเพลินกับอารมณ์อื่นๆก็อันนี้ก็ไม่มีอ่ะ ถ้าปล่อยไปนะฮะเขาไม่มีอ่ะแต่ว่าเวลาเขาจะมีก็ตอนเวลาที่มาใส่ใจ ไอ้ตอนปล่อยนะไม่ใส่ใจแล้วไปกับอารมณ์ภายนอกหมด อย่างนี้ไอ้การจ้องการจ่อนี่ไม่มีจริงๆเลยมีไม่ได้มันคนละประเภทกัน ค่ะ จะมีก็เวลามาใส่ใจเวลามาดู แต่ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมมาเขาจะมีอยู่เมื่อเวลาที่กลับมาดูพอกลับมาใส่ใจรูปหรือใส่ใจ ตัวอะไรอย่างนี้ก็จะมีละ
ในระยะนี้เขาจะแฝ
แต่ถ้าท่านปล่อยไปหัวเราะไปเพลินไปกับอารมณ์อันนี้ก็ไม่มี
งมา
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาบอกมาเรามีครั้งนี้
ค่ะ ท่านมหาไม่คุยซะก็จบง่ายจัง
แล้วถ้าเป็นไปอย่างทำนองเมื่อกี้ที่ว่านะครับ เราจะทำยังไง
ทำยังไงเช่น
ก็คือว่าถ้า เราไม่ได้ใส่ใจอย่างเงี้ย
ได้ใส่ใจก็ลอยไปเถอะฮะ
ลอยไปอย่างนั้น
ไปไหนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ
เราจะต้องดึงกลับมาไหม
พอดึงก็ไม่ถูกอะค่ะควรจะกลับมาแต่ไม่ต้องดึง ไม่ต้องดึงไม่ต้องรีบอะค่ะกลับมาที่ไหนล่ะคะ
กลับมาที่อาการท่าทาง
ค่ะกลับมาที่รูปนั่ง หรือว่ารูปเดินนะคะที่กำลังทำตรงกำลังมีอะไรตรงนั้นเรียกว่าปัจจุบันธรรม
ใช่ใช่ เพราะอันนี้มันเป็นบางวันนะฮะบางวันก็ดูแบบได้นานหน่อย แต่บางวันอารมณ์ภายนอกมันเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็จะฟุ้งไปเรื่อย เป็นบางวันนะบางวันก็ดี
เข้ามาด้วยการพบเห็นหรือเข้ามาทางใจเรื่องอดีต
บางวัน เรื่องอดีต
อ๋อค่ะไม่ใช่เข้ามาให้พบเห็นใหม่ๆนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อค่ะ จะทราบไว้จะได้ดูแลว่าเอ๊ะใครเข้ามายุ่งกับพระ
อ๋อไม่มี ไม่มีนะ
ไม่มีนะ
ก็ตอนนี้ก็ดูไปเรื่อยๆนะก็ดูไปเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่
ค่ะ ดูไปเรื่อยๆ
นะ ก็ตอนนี้ก็พบว่า รูปนะรูปเนี่ยต้องมีการบริหารบริโภคอยู่ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
นะตรงนี้บางทีก็เป็นไปกับกิเลสบ้าง
ค่ะ
แต่บางทีก็เป็นไปเพื่อแก้ทุกข์ต่างๆนานาไอ้ตรงนี้มันมาคอยปิดบังไม่ให้เราเห็นทุกข์ นะก็จะเห็นไปในทำนองเนี้ย
ตั้งแต่ตื่นนอนทำอะไรบ้างคะ
ตื่นนอนมา ก็ต้องบริหารก่อนคือบิดขี้เกียจอะไรทำนองนี้
ทำไมต้องบิดขี้เกียจล่ะคะ
เพราะมันเมื่อยฮะมันต้องแก้ทุกข์
เมื่อยก็ขยับพลิกก็ได้นี่คะ
ใช่ใช่ตรงนี้ก็จะมาดูอยู่ในตรงนั้น
ค่ะ
ครับพอมาดูเสร็จก็ดูมาเรื่อยๆนะจนเข้าห้องน้ำอะไรพวกนี้
ถ้าไม่ต้องบิดขี้เกียจจะได้หรือเปล่าคะ
ฮะ
ถ้าไม่ต้องบิดขี้เกียจจะได้หรือเปล่าคะ
อ๋อมัน เป็นปกติของเขาอะครับ
อ๋อเคยชินเหรอคะ
มันเป็นปกติ
ตื่นนอนมาต้องบิดเนื้อบิดตัว
ต้องยืดเส้นยืดสายสักหน่อยหนึ่ง
อ๋อเหรอคะเพียง
พอตื่นมาก็จับ
แต่ลุกไปหรือว่าขยับพลิกตัวอย่างนี้ไม่หายใช่ไหมคะถ้าไม่บิดไม่บิด ไม่หายใช่ไหมคะสมมติว่าท่านเมื่อย
ครับ
ท่านนอนมาหลายชั่วโมงเมื่อยใช่ไหมคะ
ครับ
พอตื่นมาท่านจะทราบว่าเมื่อยแล้วก็เปลี่ยนพลิกไปหรือว่าลุกขึ้นนั่งอะไรอย่างเงี้ยสมมติถ้าสว่างก็ลุกขึ้นนั่งถ้ายังมืดก็พลิกไปอย่างนี้ไม่หายใช่ไหมคะ
ก็ ถ้าทำอย่างนั้นมันก็ฝืนนะครับ ก็ถ้าเราดูตามปกติธรรมดาฮะ
ฝื นธรรมชาติเหรอคะ ฝืนธรรมชาติเหรอคะ
ก็น่าจะ
ธรรมชาติไม่มีบิดนะคะบิดเป็นบางคน ทุกคนไม่บิดอะค่ะ
โยมเขาบอกว่าถ้าเราไม่บิดขี้เกียจได้ไหม
จะได้ไหม
ถ้าเราไม่บิด โอ้ตรงนี้ยังไม่เคยลอง
อ่าฮะคือทุกครั้งต้องบิดทุกครั้ง
ก็ยังไม่เคยลอง คงต้องลองดูดู
ค่ะ แต่ท่านเรียนถามท่านมหาถ้าบิดขี้เกียจแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวท่านจึงถามอยู่อย่างนี้ สาธุ
อ๋อ
ค่ะมันเสียตรงนี้ค่ะ นะคะค่ะ อย่างบริหารร่างกายที่ต้องออกท่าออกทางตอนที่มาปฏิบัติก็ขอว่าให้หยุดซะก่อน ถ้าปวดเมื่อยอะไรนะคะก็ไปเดินแก้ทุกข์ด้วยการเดิน
อ๋อ
คือถ้าทำการบริหารแล้วก็สำรวมไม่มีเหลือหรอกค่ะ คือกำลังหัดอยู่สำรวมก็ยังไม่เป็นด้วยนะคะเพียงแต่ว่ายังหัดอยู่ถึงจะสำรวมได้ก็เรียกว่า ไม่สม่ำเสมอเพราะสำรวมนี้มันไม่ได้ทำขึ้นมาทำสำรวมเช่นนั่งเกร็ง เพ่งจ้องสำรวมคือไม่สนใจอารมณ์อื่น อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยทำสำรวมแต่สำรวมในที่นี้ต้องเป็นความสำรวมที่เป็นไปโดยธรรมชาติไม่มีการจัดแจงขึ้นมาเพื่อสำรวม ถ้าจะแจงสำรวมนี้จะมีอาการนะคะจะปวดเมื่อย
อ๋อใช่
จะแข็งไปหมดหลังแข็งคอแข็งไหล่แข็งเคยยังอะคะ
ครับเคยครับ
เคยค่ะ <laughs> ค่ะนั่นนะค่ะคือทำสำรวมตอนนี้ถ้าเรายังให้ปัจจัยกับการ ไม่สำรวมก็คือบิดขี้เกียจบ้างบริหารบ้างออกท่าออกทางบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นปัจจัยแก่ความไม่สำรวม ค่ะนะคะ
เท่ากับเป็นไปกับกิเลส
ก็นี่แหละค่ะ <laughs> ก็เป็นปัจจัยทำปัจจัยให้เขาอะค่ะ
อ๋อ
กิเลสนี่เขาเกิดเพราะว่าความไม่เข้าใจนะคะ
ครับ
ถ้ามีความเข้าใจกิเลสเขาไม่เกิดหรอกค่ะ ที่เขาเกิดอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะความไม่เข้าใจของ บุคคลนั้นๆที่เข้าใจก็คือเข้าใจผิด
ครับ
กิเลสจึงเกิดอย่างนี้ค่ะ ทุกคนล่ะค่ะในโลกเนี่ยความไม่เข้าใจทำให้เป็นปัจจัยแก่กิเลสหมด ถ้าเราเข้าใจถูกต้องจะทำอะไรก็มีเหตุมีผลรู้ความจริงพิจารณาเหตุผลก่อนอย่างนี้กิเลสก็ไม่มีโอกาสจะเกิดอะค่ะ ถ้ารู้ตรงกับความเป็นจริงเพราะรูปนามเนี่ยเป็นตัวทุกขสัจอยู่แล้ว ตอนนี้ผู้เป็นเจ้าของรูปนามนั้นไม่มีเหตุมีผลไม่รู้ความจริงเพราะไม่ได้เคยปฏิบัติไม่ได้เคยฟังไม่ได้เคยศึกษา ก็เป็นเหตุให้มีแต่ความไม่รู้มันนี่พูดทั่วๆไปนะคะ
ครับครับดีครับ
ค่ะก็เลยเป็นปัจจัยให้กิเลสเกิดอยู่เนืองๆอยู่เรื่อยๆค่ะ อันนี้ต้องตั้งแต่ตื่นนอนเลยค่ะท่านค่ะ
อ๋อ
ตื่นนอนท่านทำอะไรบ้าง
ตรงนี้เราก็ต้องดูว่า
ค่ะ
จัดเข้าในข่ายที่ว่าสิ่งไม่จำเป็น
อะไรคะอ๋อบิดขี้เกียจเหรอคะ
ไอ้ที่ หา
ค่ะไม่จำเป็น
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
ครับครับ
คือเมื่อยอยากสบาย
ครับ
ค่ะอยากสบายก็เลยบิดไปบิดมา มันเป็นเหตุปัจจัยให้การสำรวมนี้หมดไปเลยเสียหายไปเลย
อ๋อ
ค่ะค่ะตอนนี้ก็หยุดก่อนก็ได้นะคะ
ครับ ก็จะพยายาม
ค่ะก็ ค่ะ
เพราะมันเคยชินอยู่
เคยชินอะค่ะ
งานมันเคยชิน
เคยชินพอตื่นปั๊บก็บิดละ
ครับ
ค่ะเพราะว่านอนมาทั้งคืนเนี่ยเมื่อยนะคะรู้สึกเมื่อย
ครับ
ถึงแม้เราจะพลิกเนื้อพลิกตัวก็ยังไม่ค่อยจะหายเมื่อยแต่งานกุศลแบบนี้พระพุทธเจ้าให้รู้ทุกข์นะคะ
ครับ
ให้รู้ทุกข์นะคะ เพราะทุกข์เป็นของจริงนะคะ ทุกข์เป็นสัจธรรม ประกาศอริยสัจนี่ฮะทุกข์เป็น ตัวทุกขสัจแต่ว่าในที่นี้เป็นทุกขเวทนา ค่ะต้องเข้าใจไปตามขั้นตอนก่อน
ครับ
ค่ะตั้งแต่ทุกขเวทนานี้แต่ต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะคะ
ครับครับ
ก็จะทราบทุกข์ไปตามขั้นตอนเพราะมีหลายระดับมหาทุกข์ ตื่นนอนท่านก็ ทำอะไรบ้างนะคะ
เข้าห้องน้ำ
ค่ะทำไมต้องเข้าห้องน้ำอะคะ
ก็ชำระร่างกาย
ชำระทำไมอะคะขอประทานโทษเป็นอย่างนี้ค่ะ <laughs> ก็ถ้าเด็กไม่เรียนอย่างนี้นะคะไม่เรียนถามเหมือนกับไล่อ่ะ
ครับ
ท่านอย่างนี้ท่านก็จะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะเราตื่นนอนแล้วเราทำอะไรเหมือนกับเรียนถามว่า หิวข้าวอ่ะใครหิว ที่รู้สึกหิวนะอยู่ตรงไหน บางท่านให้ไม่ได้นะคะ
ครับ
ตอบไม่ได้แต่ท่านคงตอบได้แล้วมั้ง
พอได้อยู่
พอได้ <laughs> นั่นน่ะสิคะใหม่ๆก็ไม่ได้ มีเยอะไปนะคะ
ครับ
เพราะว่าไม่เคยทราบว่าหิวนั้นมันอยู่ตรงไหน ไอ้ใครหิวก็อย่าบอกว่ารูปนามก็ยังไม่รู้หรอกก็แล้วแต่เถอะแต่ว่าอยู่ตรงไหน หิวเนี่ยเขาเกิดที่เดียวประจำเลยล่ะค่ะหิวจะไปเกิดที่ส่วนอื่นนะไม่มีไม่ได้ที่ตรงไหนที่เขาต้องการอาหารก็อยู่รู้สึกที่ตรงนั้นแต่บางท่านก็ ทานมาตั้งแต่เด็กจนใหญ่ เขาไม่เคยสังเกตนี่ค่ะ
ครับ
พอหิวมันก็เราหิว รู้สึกว่าหิวเนี่ยเราหิวพอเราหิวเราก็หา อะไรอะฮะหาอาหาร อะไรที่จะมากินแก้หิวก็เลยไม่ได้ใส่ใจว่าไอ้หิวน่ะมันอยู่ที่ไหน ใครหิวค่ะก็เราหิวละ แต่ว่าหิวมันอยู่ตรงไหน เนี่ยค่ะท่านคะ
ครับครับ
<laughs> จึงได้เรียนถามแบบนี้ค่ะเพื่อจะได้เข้าไปผู้ถูกถามก็จะได้เข้าไปหาตัว หาความจริงอยู่ที่ตัวของท่านเองนะคะ
ครับ
เหมือนอย่างเนี้ยเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะแล้วทำอะไรอีกบ้างนะคะขอประทานโทษ <laughs> ค่ะ
เข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟัน
ค่ะล้างหน้าแปรงฟัน ทำไมต้องล้างอะคะทำไมต้องแปรง
ก็เพราะมันเหม็น
มีกลิ่น
ครับ
ค่ะ รู้สึก หรือว่านึกจะไปล้างก็ล้างนึกจะแปรงก็แปรง เคยชินอย่างนี้ได้ไหมฮะเป็นไหมฮะ
ก็มีบ้าง
ค่ะ นั่นสิคะท่าน ทำไมจะต้องให้รู้เรื่องอย่างนี้ก็ล้างมาแล้วตั้งแต่หลายสิบปีแล้วทำไมต้องมาถามอีก ท่านสงสัยไหม ทำไมไม่ถามดิฉัน ว่าให้มาให้รู้ทำไม ก็อาจจะมารู้มาตั้งหลายสิบปีแล้วอ่ะที่ยังมาถามอีก ท่านไม่ถามดิฉันไหม <laughs> ถามดูสิฮะ เรื่องอะไรท่านก็ทำท่านอยู่แล้ว <laughs> อันนี้ ค้นหาความจริงที่ตรงกับไอ้ธรรมชาติหรือสภาวะเขาเป็นอยู่ วันหลังท่านก็ติดเลยล่ะท่านจะไม่ลืมเลยถ้าถูกถามแบบนี้อ่ะ
ครับ
ถ้าผ่านไปลืมท่านคะ ลืมแล้วทำไมทำได้ล่ะ ตื่นต้องล้างหน้าแปรงฟันทุกวันไหม ไม่ล้างไม่แปรงได้ไหมคะ
ก็ได้อยู่ครับ
ได้ไหม คะ
ได้ครับ
ได้อยู่
ครับ
ถ้าเราทนเอา
ครับ
ทนกลิ่นเหม็นทนอะไรอีกบ้างคะเหม็นและอะไรอีกคะ มีอย่างอื่นไหมฮะ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีเหรอฮะไม่เหนียว <laughs> มีไหมฮะตื่นนอนแล้วไม่ล้างหน้า มีไหมฮะ
มี
ธรรมดาเนี่ยค่ะ
ก็มีอยู่ครับ
มีอยู่เพ
ก็เป็นบางวันครับ
ราะเหตุอะไรจึงไม่ล้าง
บางทีเวลามันกระชั้นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอจะไปไหนล่ะฮะถึงไม่ล้างหน้าไปได้เหรอไม่ล้างหน้า <laughs> ดีประทานโทษ คุยสนุกนะคะไม่มีปัญหาอะไร
ครับครับครับ ครับดีครับ
ค่ะ จะรีบไปสวดมนต์
อันนี้หมายถึงพูดถึงว่าถ้าอยู่ที่วัดนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ดูที่นี่นะครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าที่อยู่ที่วัดบางครั้ง
อยู่ที่วัดนะคะเป็นกิจวัตรประจำวัน
ครับ
ตื่นนอนมาล้างหน้าแปรงฟันถ้าร้อนก็สรงน้ำ
ครับ
อย่างเงี้ยเป็นกิจวัตรใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าทำเพราะอะไรจึงต้องทำ เนี่ยค่ะท่านจะไม่ทราบเลยนะคะ
ครับไม่ทราบ
ทำเพราะความเคยชินที่เคยทำ แต่ถ้าจะไม่ทำก็ได้อยู่เพราะจะรีบไป เช่นไม่ได้เดี๋ยวจะไม่ทันเขาจะรีบไปสวดมนต์ลงโบสถ์ทำอะไรนะฮะ มันเป็นความจริงข้อเท็จจริงของเขาก็คือ สกปรกใช่ไหมคะ
สกปรกใช่
ค่ะ ทั้งปากทั้งหน้าทั้งตานี่ไม่เป็นปกติแล้วถ้าไม่ได้ล้าง ล้างแล้วยังต้องเช็ดไหมคะ
ต้องเช็ด
ค่ะเนี่ยค่ะ ถึงกับการสรงน้ำก็เหมือนกันนะท่านคะทำไมต้องสรงน้ำ ค่ะ จริงๆนะคะท่าน
ครับ
อันนี้นะคะคือในอันนี้เป็นความจำเป็นนะท่านคะ อันนี้เป็นเรื่องของการฝึกสติ ก็จำเป็นจะต้องรู้ เหตุผลทุกอย่างที่ต้องทำเท่าที่จะทราบได้ ตรงไหนไม่ทราบก็ไม่เป็นไร ค่ะ ท่านสรงน้ำทุกวันแหละแต่สรงน้ำเพราะเหตุอะไร ค่ะ นึกออกไหมฮะ
อ๋อก็
นึกไม่ออกอ่ะ
ครับ
จริงๆนะท่านดิฉันไม่ว่าอะไรหรอกท่านคะอันนี้เป็นความจริง เป็นความจริง นึกไม่ออกหรอก เราก็ทำทุกวันนะคะแต่เคยชินกันท่านคะ
ครับเคยชิน
เคยชินเพราะงั้นจึงต้องบอกเรียนให้ทราบว่าจะทำอะไรต้อง เหตุผลจำเป็น พิจารณาเสียก่อนหรือรู้สึกให้เป็นความรู้สึกซะก่อน รู้สึกว่าต้องไปอาบน้ำกลับมารู้ที่ตัวว่าเพราะอะไรสมมติว่าอยากอ่ะเขาต้องอยากไปอาบน้ำแล้วท่านกลับมาดูที่ตัวท่านสิที่เขาอยาก มันจำเป็นแค่ไหนถึงจะต้องไปอาบน้ำ นะคะ
ครับ
ค่ะ อย่างนี้นะอยากทุกเรื่องอ่ะท่านคะ ถ่ายหนักถ่ายเบาก็อยากนะไม่ใช่ไม่อยาก ทั้งๆเป็นทุกข์นั่นแหละอยาก เพราะไม่ชอบ <laughs> ก็อยากให้ออกไป
ตรงนี้เราก็ต้องพิจารณาไปในตัวด้วย
ค่ะพิจารณาเหมือนกันนะคะทุกเรื่องท่านคะถ้าเป็นไปได้ แต่ถ้าลืมเผลอก็ไม่เป็นไรอ่ะไม่ผิดหรอกค่ะ แต่ถ้าไม่ลืมไม่เผลอก็ควรพิจารณาอันเนี้ย เป็นความรู้ที่ถูกต้องก็เป็นการเสนอความจริงให้ปัญญาเกิดมารับรู้ความจริงให้ปัญญารับรู้ความจริงว่ารูปนามนี่ต้องทำให้เขาอยู่ตลอด ที่ต้องทำเพราะอะไร เพราะอะไรจึงต้องทำให้
แก้ทุกข์
เพราะทุกข์ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะเพราะทุกข์อาบน้ำนี่ก็ท่านคะสรงน้ำนี่ก็เหมือนกัน วันหนึ่งหน้าร้อนท่านจะไม่สงเลยทั้งวันเนี่ยจะได้หรือเปล่า คิดว่า
ไม่ได้เหนียว
นะคะ
ครับ
เหนียวร้อนเหม็น เขาจะมีของเขาอยู่อย่างนั้นซึ่งเป็นธรรมดา ร่างกายเนี่ยเป็นอสุภะไม่ใช่ของดีของงามเป็นปฏิกูลเป็นสิ่งสกปรกต่างเป็นสิ่งที่ความสกปรกหลั่งไหลออกมาไหลออกมาจากไหนออกมาจากสรีระนี้แหละ อาหารดีๆที่ฉันนี่แหละค่ะท่านคะแต่เวลาเข้าไปในท้องมันเป็นของเสียเวลาออกมาก็มีแต่กลิ่น อย่างนี้ค่ะท่านคะให้ทราบความจริงเพราะว่า สัตว์โลกเนี่ยมีความวิปลาส สำคัญว่ารูปนามเนี่ยเป็นของดีเป็นสุข นะคะเป็นตัวเป็นตนแล้วก็เที่ยงแท้แน่นอน เนี่ยท่านเรียกวิปลาส นะคะ
ครับ
เพราะว่า สติปัฏฐานเนี่ยละวิปลาสได้ กุศลอื่นๆละไม่ได้ค่ะท่าน เพราะเรามีวิปลาสเราจึงยึดถือรูปนามนี้ว่าเป็นเราเป็นตัวตนของเราเป็นของดีของงาม เนี่ยค่ะถ้ามาพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆนะคะก็จะทราบความจริงว่าไม่ดี ค่ะไม่ดี ไม่ดีแล้วจะทำประโยชน์อะไรไม่ดี ก็เพราะสำคัญว่าดีไงคะเราจึงเกิดกันอยู่แล้วเกิดกันอยู่เล่า ถ้ารู้ว่ารูปนามไม่ดีน่ะ จะอยากได้อีกไหม
ไม่อยาก
นั่นอะไรที่ไม่ดีเราไม่อยาก แต่ที่เรายังอยากได้เป็นของเราก็เพราะสำคัญว่าดี ใช่ไหมคะ เราจึงอยากได้เป็นของเรา อะไรทุกอย่างอะถ้าอะไรที่ไม่ดีแล้วเราไม่อยากได้หมด ไม่อยากได้แม้แต่เอามาใกล้เราเราก็ไม่อยากได้เพราะมันเป็นของไม่ดี ที่เราอยากได้มาใกล้เราเพราะสำคัญว่ามันดี เนี่ยวิธีอุบายวิธีที่พระพุทธเจ้าสอน ให้พิจารณากายานุปัสสนาสติปัฏฐานละวิปลาสธรรม นะฮะละสุภวิปลาส ค่ะ วิปลาสสี่กับสติปัฏฐานสี่ เราสำคัญว่าเป็นของสวยงามเป็นของดีแล้วก็สวยด้วย แล้วก็เป็นสุขด้วย สุขวิปลาสอีก สุภวิปลาสสุขวิปลาสนิจจวิปลาสอัตตวิปลาส เนี่ยค่ะ เนี่ยสติปัฏฐานสี่ละวิปลาสธรรมทั้งสี่ถ้าวิปลาสนี้ยังละไม่ได้ยังมีอยู่ตราบใดก็เรื่องมรรคผลนิพพานที่จะ ประสบต่อไปก็ไม่มีโอกาส เพราะความเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นตัวเป็นตนใช่ไหมคะ เราจึงหลงไหล ยึดมั่นถือมั่น สำคัญว่าเป็นเราเป็นของเรา เนี่ยค่ะเมื่อมีตัวเราก็ต้องมีของของเรา มีอะไรอะไรเป็นของเราก็แล้วแต่จะมีอะไรก็เท่าไหร่เท่าไหร่ก็เป็นของเรา แต่ถ้าตัวเราก็ยังไม่มีแล้วนะอะไรในโลกมันก็ไม่มีอะไรเป็นของเรา ใช่ไหมคะ ค่ะ เพราะงั้นก็อ่านมาว่าเห็นอะไร <laughs> จะทำไม
เดี๋ยวขออนุโมทนาให้องค์อื่นบ้างนะครับ
เลยฮะอ๋อก็ท่านไม่คุยกับต่อแล้วดีนะท่านก็ประทับใจแล้วท่านจะได้
ครับครับ
ค่ะประทับใจดีนะท่าน
ไม่เห็นว่ามันนานไงกลัวจะรบกวนเวลา
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเวลาไม่เป็นไรหรือเยอะท่านคะ ตรงไหนประโยชน์ที่ท่านไปอยู่องค์เดียว
ครับก็เหมือนกับมีแนวนะครับแล้วฟังคราวที่แล้วก็เหมือนกับมีแนวพอเข้าไปทำแล้วก็
ไอ้ เลยฮะ ได้แนวบ้างแล้วแต่ยังน้อยไป
ครับใช่
<laughs> ยังไม่พอเพียง <laughs> ยังไม่พอเพียงกับความที่เราเคยชินมา